อยากถ่ายที่มันลงเนินหรือมันขึ้นอย่างเงี้ยนะ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ แก่งกระจานแล้วนะครับ เช้าพอดีนะครับ กว่าจะมาถึงนะครับจากกรุงเทพประมาณ ออกจากบ้านมาตีสามครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะฮะจุดหมายที่เราจะไปลงเรือนะครับ ท่าลิงลมนะบ้านท่าลิงลมนัดกับไตไว้นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะไปถึงแล้ว แต่สุนัขค่อนข้างเยอะนะครับต้องระวังนะช่วงเช้านี่นอนกันเกลื่อนถนนเลยนะครับ ค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาสูดอากาศกันก่อน สวยงามมาก ตอนเช้าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าฝนนะเขียวขจีเลยต้นไม้นะครับบนภูเขาดูครับดูดูทัศนียภาพครับ อันนี้ถ่ายในรถนะฮะ โอ้ยน้องหมาน้องหมาครับผม แห้งนอน
ไม่กลัวเลย
ไม่กลัวเลย นั่นนะครับเราก็มาถึงกันแล้วนะครับ บ้านท่าลิงลมนะครับเห็นไหมนี่ไงรวมใจพัฒนาบ้านท่าลิงลมนะครับ ก็ลิงลมครับอย่างอย่างว่าครับลิงลมครับไม่มีลิงครับมีแต่ลมฮะ
อืม
ลิงลมนะฮะอันนี้เข้าป่าแล้วนะครับดูซ้ายขวานะครับค่อนข้างเขียวขจีนะครับ
ลิง ลิงก็มีที่เราเจอ
ใช่ลิงก็มีครับมีลิงด้วยฮะตอนนี้
อืมลิงเยอะ
มันอาจจะไม่นิ่งนะครับเนื่องจากเส้นทางนี่ยัง ชนบทเนาะธรรมดาเป็นเส้นทางที่ธรรมดา
ที่ชาวบ้านเขาใช้กัน
เหมาะมากนะครับ ถูกงานเลยนะครับมาใช้กระบะ กับเส้นทางแบบนี้นะฮะ ถูกงานเลย ยอดเยี่ยมมากครับ วิ่งมาก็ได้เสียวหนึ่งนะครับล้อมันออกมาไม่ดูเรานะ <laughs> หักหลบแทบไม่ทันนะ <laughs> ครับตอนนี้ก็อยู่ที่แก่งกระจานนะครับตอนนี้หน้าฝนเนาะดูเขียวชอุ่มเลยนะครับวันนี้จะมาลงเรือกับไตเต้นะเดี๋ยวมีของมาฝากไตเต้
สายเท่
นี่เลย จะได้เอาไว้เอาไว้
<laughs>
test หมายนะฮะเนื่องจากว่าจะได้มีของดีๆใช้กับเขานะครับเอานี่อันนี้เอามาให้ครับผม
โอ้ขอบคุณครับ
เป็นคัน street machine gun นะครับใช้ถูกนะครับ
โอ้โห
เอาไว้ใช้ test หมายนะครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณนะจริงครับครับผมเจอเลยครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ที่แก่งกระจานเนาะมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ มาหาดูปลาชะโดเขาตกแม่คอกกันนะมีเรือวิ่งตกแม่คอกกันนะครับอ้าวอะไรเนี่ยไป <laughs> เขาตกเขาตกแม่คอกกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเรือนะครับ
น้องนางมามานี่
เขาเรียกว่าอะไรตื่นสายเข้าหมายช้านะฮะ <laughs> โอเค ไปหาปลาดีกว่าครับ น่าจะโดนบ้างเลยนะนะ ไปดีกว่า อากาศกำลังดีเลยนะครับกำลังจะมีแดดอ่อนๆแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวผมว่าเที่ยงได้ตกฝนนะ โอเค เสียเวลาละไป ล่องไม่ได้ สู้ไม่ได้แล้วต้องอะไร โอ้ยแค่
สุดแล้ว
ไม่มีตัวเลย
ถ้ามันจะโดนอ่ะ มันก็โดน
เออไม่มีเลย ถ้าเช้าไม่กัดกัดเที่ยงเลย ตอนนั้นลูกค้าตกปลาป่าตั้งแต่เช้าไม่ไป กัดตอนเที่ยง
อ๋อ
เจอโคกเจอโคกโคกโคก
เออ ปลากัดสาย เนี่ยอย่างเงี้ย ผมว่ามันน่าจะมีอ่ะ เนี่ยไอ้แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันน่าจะน่าจะอยู่บ้างอ่ะนะ อืม นั่นน่ะเสียงอะไรวะ ถ้าใหญ่ก็ใหญ่เลยนะเนี่ยผมบอกเลยนะ โค้มนี่เริ่มเทิมเลยนะเนี่ย มันไม่มีใครเหมือนไม่มีใครเข้ามาตีเนาะ
เราล็อก
เหรอ
ช่วงที่น้าพามา
เออแต่เราแม่ง หาป้าป้าตี
รู้ว่าคนเดียวตีปลาปลาเจอพวกเขาตีพวก นี่ที่พาพาไปก็เจอนะพี่
อืม มันขึ้นมาพอดีเนาะ พาลูกออกมา ตีไม่ถึงเลย อยากจะตีไปตรงนู้นแล้วเกิน โดนแล้วไปเข้าไปไปเข้าไปไปไป ตึงเสมออยู่อยู่ โดนอยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมามาไอ้หนู อยู่สิไปไหน อยู่สิ อยู่สิ อยู่ในป่าอ้าย
ออกเลยครับ โอ้โห
พันอะไรวะ
ใช่ครับตอนนี้ไปทำนี้ทำ
อยู่ไหม อยู่ฟองอยู่ ออกแล้วออกแล้วออก ติด เนี่ยติดติดกิ่งนี้
เราไปขับรถไป
ปั่นแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไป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  เสียเปรียบเสียเปรียบ
รอเสียบ
เสียเปรียบ เฮ้ย ไม่รู้ ไปแล้วไปแล้ว อยู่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  เราต้องสู้กับมันอีกแล้ว
อ้าวเฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยมีไซส์มีไซส์
โอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขายออก
โอ้
ตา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 เล่นไปก่อน เล่นไปก่อนตาเล่นก่อน
มันเหนื่อยข้างล่างมันเหนื่อยข้างล่าง
ให้มันเหนื่อยมากให้มันเหนื่อยมาก
เหนื่อยข้างล่าง โอ้
โอ้ โอ้
เดี๋ยว
เป็นฝี
เดี๋ยวป้ามันพันพันต้นไม้นี่ ฮะ
มามามา
นี่สิ
เออถึงก่อนแล้วเองก็วิ่งห่าง วิ่งดีๆก็ไม่ถอยไปเนาะ
นี่เขาติดอยู่ต้นไม้
นี่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช้อนเลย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  มันยอมแล้วมันยอมแล้ว
เดี๋ยวแล้วนะ
เออมันยอมแล้วครับ
อืม โอ้ย
ปั๊บโอ้
เอาละโอ้ย
ย
มีไซส์
โอ้ย
เอาไปข้างนอกเอาไปข้างนอก
อุ้ยสายใหญ่เลย ใหญ่กว่าคอกอีกอะเนี่ยป้าป้า
อย่า โอ้ โอ้โหอัดด้วยอ่ะ
ป้าป้าใหญ่กว่าคอกอีกครับดูดิ
โอ้ ใหญ่โตนะตัว
ตัวนี้มีสี่อ่ะ
ตัวโต
นี้นะครับโอ้โหได้จากได้จากอะไรนะเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมฟังดีนะครับเยี่ยมนะครับของนทัพนะครับเยี่ยมเยี่ยมนะครับ
<laughs> อ๋อ
นี่เป็นไงต้องขอบคุณเสื้อสวยๆจากนายูด้วยนะครับ อ่าวันนี้มาแก่งกระจานได้แล้วครับปลาคอกไม่เอาครับขี้เกียจตื้อครับนี่ปลาป่า
มีสี่ครับปลาป่านะครับไม่ใช่ข้อครับไม่เล่นข้อครับช่วงนี้
โอ้โห
อืม
นี่ครับไซส์สี่ครับ
โอ้ใหญ่โตครับเดี๋ยวปล่อยโอเคนะครับนี่นะฮะเป็นตาเบ็ดเท็กซัสเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกขออะไรไงขอขอเบ็ดพวกนี้นะฮะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พลิกตาเบ็ดมาแล้วก็ดันขึ้นนิดเดียวครับหลุดแล้วนะฮะแล้วก็เสียเหยื่อไปด้วยตัวหนึ่งหางขาด <laughs> โอเค ปล่อยน้องนะฮะ ไปนะครับ ไปลูก
ไปให้เขาเหยียบไปด้วยใช่ไหม
เอาไปด้วย
<laughs>
เอาหางไปด้วยเหรอแค่นี้เองดูดิ
โอเค <laughs>
โอเคครับเดี๋ยวไปหาอีกตัวหนึ่ง
ตัวเบ็ดลาตัวเบ็ดลาโอ้ยไปไป อย่าอย่าหย่อนนะครับอย่าหย่อนนะครับ
แสดงว่าเขาบอก
โอ้
โอ้ย
โอ้ยปลาบิน
ย
โอ้ย
ครับผม
โอ้ยโอ้ย
วู้ฮู้
แล้วตาระวังวุ้นนะครับระวังวุ้นนะครับเดี๋ยวกันนะกลับเรือกันกลับเรือ
เออ
ระวังวุ้นนะครับ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ยรถรถ รถ มาลูก
โอ้ย
อืม
รถ
กำลังเหลือครับกำลังเหลือ
อืม
ต้องต้องเล่นเสียแล้วครับ
อืม
โอ้ย
แม่งโดดเป็นกระพงเลยอ่ะ
เออสวยจัง
ลายสวยครับ
ลายสวย
โอ้ย
มันต่างกับ มันต่างกับป่าเนาะ
ต่างครับต่างครับ
อันนู้นดำ
ต่างครับเล่นให้ยอมครับหน้าตาเล่นให้ยอม
อันนี้ลายชัด อันนี้เขายอมแล้วเนี่ย
ครับ สายตักครับ
โอ้ยฟ้าดูลายเขาสวยจัง
มันโดนเกี่ยวสองข้างเลย้มันดิ้นอ่ะ
โอ ดูดิ
หน้าตาทางนู้นครับ
อืม
เจทางนู้นครับ ระวังนะครับระวังนะครับ
เดี๋ยวยอมแล้ว มันโดนตาเบ็ดไง
อืม
หาไม่ได้ครับดูแล้ว
จบครับเอ้
จบข่าวครับผม
ย โอ้ย
โอ้ยเหยื่อมาเลยเหยื่อตัวละสี่ร้อยสัตว์
เออ
ไม่รู้เหยื่อสิงคโปร์เหยื่อมาเลยซื้อ
ที่เราไปซื้อในงานน่ะนะ
เออซื้อในงานเอ็กโป
อืมของต่างชาติอ่ะ
นี่ครับ
ชะโดคอกครับสำเร็จครับ
อืม
วิธีการตกชะโดคอกนะครับ ไล่ลูกออกมาข้างนอก
นี่นะครับ ชะโดคอกนะครับวันนี้วันนี้ตั้งที่ไหนครับสอง
แต้มที่สองครับ
สองมาครับปลาป่าหนึ่งนะครับ
ป่าหนึ่งครับคอกหนึ่งครับ
คอกหนึ่งนะครับดูคอกนะครับไม่อยากจะโชว์ครับโอ้ยครับเต็มสวิงเลยครับ
วน โอ้โห แกงกระจานยังหวานเสมอ
ครับอันนี้อันนี้ต้องแบบอือหือ
โอ้ยเมื่อยหลัง
เออไม่หลังเลยโอ้ย
ปวด ปวดหลังโอ้ย
แม่ตาลองเบ็ดเกลียวนะครับ
ครับ
ไปครับ
โอโปไม่มีครับแบตหมดแล้ว
<laughs>
แบตหมดแล้วปลากัดครับผม ให้มันได้อย่างนี้สิ
บอกแล้วแม่มีอาการ หน้าตาระวังขานะ
อืม
สะบัด
ตัวใหญ่
ใหญ่มากครับ
นาเต้ไซส์
นี่ก็มีไซส์ห้า
ใหญ่กว่าตัวแรกใช่ไหม
ใหญ่กว่าหน่อย
อืม
อ้าวแล้วกูไม่เอา gripper ออกมา
เอา gripper จับนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยนะครับเราอยู่บนเรือนะ โอ้โหตัวนี้แม่งไม่ธรรมดาเลยว่ะ ตกกลัวน่ากลัวไม่กล้าจับครับ อ้าปากเลยดิจะได้เอาเข้าได้ เร็วเร็ว อ้าปากหน่อยเนี่ยทีเมื่อกี้อ้าชิบหายเลย ต้อง ต้องทำเป็นเป็นหมอนะต้องง้างปากนะ ด็อกเตอร์ครับ เนี่ยต้องเป็นขึม โอ้โหแค่ เฮ้ยใครมีวิธีไงบอกบ้างดิ
gripper มันเล็กไปครับ อ่าได้แล้วครับ
โอ้โห
นาตาระวังมือระวังมือครับ
นะฮะ เพราะว่าเราใช้เบ็ด สามทางนะฮะ
นะ
ต้องค่อยๆแกะช้าๆนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ
ครับ
เพราะไงน้องเขาอยู่กับเราอยู่แล้วนะฮะ โอ้โหแล้วงับไปอย่างนี้ครับ
จามเมี่ยงเลยครับ
โอ้ยังไงล่ะครับทีนี้ไม่ใช่ปลาช่อนนะเอามือล้วงปากได้นะ เดี๋ยวทีละเงี้ยงนะ ปลดไงวะนะเต้
เดี๋ยว ต้อง
ต้องฝึกต้องฝึก
ต้อง
ต้องฝึกซ้อมซ้อมการปลดเบ็ดอย่างนี้ก่อนนะฮะ อ่าหนึ่งนะครับ นะครับ
โอ้โหเบ็ดตัวเล็กด้วยแต่แค่ยอมรับว่าเบ็ดแข็งจริงครับ
สองนะครับ แข็งมากฮะอันนี้ของมาจากต่างประเทศนะฮะไปซื้อที่งาน Fishing Expo บางนานะฮะ ต่างชาติเขามาขายครับเขาบอกชะโดชะโดผมก็งงก็ถามเลยชะโด
อืม
เขามาขายให้นะฮะสี่ร้อยฮะ ปังเลยฮะ
อืม
ปังปีนาศครับผม
ฟังวีน่า เอาไว้ห่างๆครับ
เอาแล้วโอ้ย
โอ้ยตัวใหญ่มากป้าระวัง
น้องดิ้นครับผม
โอ้
โอ้
เออ
อ้าว
ลายสวยครับ
ไหนนะป้า
ไหนอะ
อ๋อหย่อนไว้อย่างนี้เหรอ
ย้อนย้อนไว้ก่อนครับย้อนไว้ก่อน
ให้ลูกเขาเรียกลูกไหมอะ
ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะเรียกลูกเขาครับ
ลูกเออป้าแล้วนาเต้แล้วเขาจะไปเจอลูกเขาใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยป้าล็อกเดี๋ยวใช้กิ
ชะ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 
อืม
ฟล็อกนี่
ชะโดจะไม่ ไม่ทิ้งลูกครับ
อ๋อเดี๋ยวเขาจะไปหาใช่ไหม
แล้วลูกเขาอยู่ไหน
ลูกอยู่นี่ครับเดี๋ยวพาไปหาลูกเขากันนะ
พาไปหาลูกกัน ตอนนี้ครับ
อืม
วิดีโออยู่ไหนคลิปคลิปตอนนี้ติ๊กอันนี้ตั้งไว้อะ
นี่
<laughs> ตอนนี้นะครับกำลังพาเขาไปคืนให้ลูกนะครับ คือก็ใจเย็นๆนะครับปลาพวกนี้มันเป็นปลาใหญ่นะครับ ไม่ต้องรีบปล่อยนะครับเพราะว่าตัวเขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวเขาจะจมน้ำตายนะครับ ให้เขารู้สึกดิ้นได้แล้วก็เดี๋ยวปั๊บแล้วโอเค
อืมเขาเรียกใช่ไหม
ไม่ใช่มันหายใจ
เมื่อกี้เสียงเขาดังอ่ะ
มันหายใจ
เหรอ
<laughs> ไหนลูกไปไหน
นี่ครับใกล้ๆนี่ครับ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
อืม
เพราะเนี่ยที่ลูกไปเนี่ยมีตัวหนึ่งครับมีสองตัว
โอ้
อยู่คู่เลยครับ
ต้องเหนื่อยอีกใช่ไหมเนี่ย
อืม
<laughs>
นี่ใช่ไหมลูกอยู่เมื่อกี้ลูกลงไป
แต่แต่ถ้าปล่อยแล้วอีกตัวหนึ่งก็อดครับ
อันนี้ลูกลูกลูกเขาอยู่ไหนเมื่อกี้
อ๋อ
<laughs> ฮะ
ลูกอยู่ไหนเมื่อกี้
อยู่แถวนี้นะครับ
นาเต้แล้วถ้าเกิดไม่มีแม่เขาลูกเขาจะ
เนี่ยครับลูกอยู่นี่ครับนี่ปล่อยปล่อยได้เลยครับ
นี่ไงป้านี่ไง ไปเลย
โอเคไปลูก ดิน
โอ้ยโอ้ยดึงดึง
เหี้ยแม่ง gripper แม่งเล็ก
เออมันกัดไปเออ
ไปเลยมุดไปหาลูกเลยอ่ะไปเลย
ลูกอยู่นะ
ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
นี่ก็ตัวที่สองนะฮะแม่คอกนะครับจากไม่ไม่เคยได้ใช้เลยไม่เคยได้เล่นแม่คอกนะขี้เกียจตื้อไงอันนี้ประมาณสี่ไม้นะครับเตื้อต้อนเขาออกมาด้านนอกตีอยู่ประมาณสี่ไม้นะแล้วก็โดน ครับแต่ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วแต่แดดไม่ค่อยมีนะแต่จะอบๆหน่อยเหมือนฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เหลือว่าจะเจออะไรถ้าไม่เจอแม่คอกก็ไล่ปลาป่าไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเจอคอกก็โบนัสนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้นะครับ ผีเสื้อออกแล้วนะครับ เต็มเลยนะฮะผีเสื้อเยอะมากนะครับ ที่แก่งกระจานตอนนี้กำลังสวยเลยนะครับมาเที่ยวกัน นะ วันนี้มาเที่ยวตกปลานะครับ ดูดิ ทั้งนั้นเลยครับผีเสื้อนะฮะ เต็มเลย โอ้ยมีแมลงวันด้วยนะครับ มีหมา ครับผมตอนนี้พักกินข้าวแล้วฮะก็กับข้าวบ้านๆนะครับเนาะ น่ากินอ่ะมีไข่เจียวมีแกงไก่บ้านนะครับแล้วก็ผัดผักแค่นั้นพอนะครับ นี่ไข่เจียว นี่ผัดผักแกงไก่บ้านนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนพักละ ตอนนี้ก็จะบ่ายแล้วเนาะ หลังจากที่เราออกไปหาล่าช่วงเช้านะครับ ค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะอบอ้าวร้อนแต่ว่ายังได้ตัวนะครับก็ตอนช่วงเช้าได้มาสองตัว นะครับเดี๋ยวดูช่วง บ่ายเย็นนะครับ เราจะได้ไหมนะฮะเดี๋ยวไงเรากินข้าวกันก่อนนะครับ ตอนนี้ ฝนตกแรงมากเลยนะครับดูเปียกไปหมดเลยนะครับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละครับปลาคงไม่กัดแล้วนะฮะ เป็นลมฝนแรงมากในรอบในรอบช่วงที่ผ่านมาเลยนะครับ ต้อง รีบเข้าเรือเพราะไต่เต้เป็นห่วงความปลอดภัยนะครับเนื่องจากลมแรงมากคลื่นใหญ่มากนะครับเลยต้องมาเร็วๆถ้าช้ากว่านี้อาจจะไม่ได้กลับมา โอเคยังไงก็ปิดคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ดู
โดนแล้ว
โอ้ย